น้ำด้วย
โอเคนะพูดครับ สวัสดีครับวันนี้วันที่ 18 กันยายน 2565 วันนี้เสี่ยแปดได้มาทำการ ป้ายขายบ้านอยู่ใกล้วัดกับโรงเรียนม่วงโพงหมู่ 1ตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมจังหวัดฉะเทราเดี๋ยวเข้าไปดูบ้านกันนะครับ บ้านนี้เนื้อที่1 งานบ้านเนื้อที่ตรงนี้เนื้อที่1 งาน ก็เป็นบ้าน ที่เดียวกับปู ก็จะสร้างบ้านก็อยู่ได้ บ้านหลังใหญ่ แปลงนี้ขายที่1 งาน 087584 991 8ยกมือใส่แว่น พูด วันนี้ตองแปดมาขายบ้านหนึ่งหลังพูด
วันนี้ต้องแบบมาขายบ้านหนึ่งหลังพื้นที่หนึ่งงานก็ขายอยู่ที่400,000 บาทครับหมู่หนึ่ง
ตำบลเขาหินซ้อน
ตำบลเขาหินซ้อน
อำเภอพนม
อำเภอพนม
จังหวัดฉะเชิงเทรา
จังหวัดฉะเชิงเทรา
ติดถนนลาดยาง
ติดถนนลาดยาง
อยู่ข้าง
อยู่ข้าง
โรงเรียน
โรงเรียน
ม่วงโพง
โลกพง
เดินทางไปมาสะดวก
เดินทางไปมาสะดวก
อยู่ใกล้
อยู่ใกล้
ตัวอำเภอพนมสารคาม ตัวอำเภอพนม
ตัวอำเภอ พนมสารคาม
เพียงแค่
เพี
3 กิโลเมตรเท่านั้น
ยงแค่3 กิโลเมตรเท่านั้น
ใกล้ตลาดใกล้เซเว่นใกล้โลตัส
ใกล้ตลาดใกล้เซเว่นใกล้โลตัส
แฟนคลับท่านใดสนใจติดต่อโดยตรงได้นะครับเพียงแค่ 400,000 บาท แฟนคลับท่านใด
แฟนคลับท่านใด
สนใจ
สนใจติดต่อได้แค่400,000 บาทครับ
เพียง 400,000 บาทเท่านั้น
เพียง400,000 บาทครับ
ยกนิ้ว เบอร์โทร
0875802811
โอเค รีบด่วนนะครับ